สวัสดีครับผมวันนี้ <coughs> เราจะได้มาลองทำในส่วนของการหาค่า ของนักเรียนที่มีในแต่ละชั้นปีนะครับผมแล้วก็นักเรียนทั้งหมด ในตารางนี้นะครับว่ามีกี่คนนะฮะ อ่าโดยเริ่มจาก <coughs> การหานักเรียนทั้งหมดก่อนนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้อง ลากอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าอย่างนี้ เราหาได้ไหมหาได้ครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ข้อมูลมันเยอะแล้วมันต้อง ไปถึง สี่ห้าร้อย อ่า โลนะครับ มันก็ยากที่จะหาใช่ไหมครับแต่ทีนี้ถ้าเราทำแบบนี้ เท่ากับ count A นะครับ A คือ หาค่า ทั้งหมดนะครับผมที่มีอยู่ใน เซลล์นั้นๆนะครับ สมมุติผมใส่ไปแค่ ถึง D ก็คือทั้งหมดนะครับ ในคอลัมน์ หาได้ไหมอ่าหาได้นะครับอันนี้คือมีทั้งหมดสามสิบเก้าคนเหมือนกับที่เรา อ่า criteria ไว้นะครับ โอเค ทีนี้ถ้าผมอยากจะหา ว่า นักเรียน ชั้นปีที่ อ่านักเรียนชั้นปีที่หนึ่งมีกี่คน หาได้ไหมครับ ก็จะหาโดยการที่ จำนวนนักเรียนนะครับ โดยใช้ count if นะครับผมจะใช้ count if นะ หาช่วง criteria ที่ ซี สี่ จนถึง C นะครับ และกฎเกณฑ์ที่เราจะกำหนดก็คือ หาจากชั้นปีที่หนึ่งนะฮะ โอเคได้มาทั้งหมดหกคน นะครับผม แล้วทีนี้ถ้าเราอยากจะหาเพศทำได้ไหม อ่าเดี๋ยวเรามาลองทำดูนะครับ เพศ อ่า เขา if กันนะครับ หาจาก criteria ที่ ดี สี่ จนถึง D นะครับ เอาเป็นเพศชายก่อนแล้วกันนะครับ โอ้เพศชายสิบเก้าคนเลยเหรอ อ่าแสดงว่าผิดนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ เขา if if s นะครับผม if s ด้วยนะ ก็คือเราจะบอกว่าเราจะหาค่าจาก ชั้นปีด้วยนะครับ โอเคของชั้นปี criteria ที่ ซี สี่ จนถึง C นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งนะครับ ปึ๊บอ่า สรุปแล้วเพศชายมีทั้งหมดกี่คนเอ่ยมีทั้งหมดสี่คนนะครับ แต่ถ้าเราอยากรู้เพศหญิงล่ะทำได้ไหม อ่าเราก็เปลี่ยนจาก ดี สี่ นะครับ มาเป็น ดี ห้า ก็คือเป็นเพศหญิงอ่าเพศหญิงมีทั้งหมดสองคนนะครับผม อืม ทีนี้ถ้าเราอยากจะทำเป็น dynamic ล่ะที่ไม่ใช่ ข้อมูลที่เราต้องมาเปลี่ยนแปลงแบบนี้เองนะครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวผมขอทำในส่วนของ drop down list ก่อนนะครับ นักเรียนชั้นปีนักเรียนชั้น ปีที่ นะครับ อ่า เพศนะครับผม จำนวนนักเรียน โอเค นี่เป็นการเตรียมข้อมูลก่อนนะครับ ในส่วนของ drop down list เนี่ยเราก็จะเข้ามาที่ ข้อมูลนะครับแล้วก็การตรวจสอบข้อมูลนะ เพิ่มกฎนะครับ จาก อันนี้เลือกเกณฑ์เนี่ยเป็นเมนูแบบเลื่อนนะครับเลื่อนลงนะ อ่า <coughs> ก็เลือก ตั้งแต่ ซี สี่ เมื่อกี้นะครับ ซี สี่ จนถึง C เลยนะครับผม จริงๆจะเอาถึงแค่ชุดข้อมูลก็ได้ครับแต่ว่าเผื่อไว้ในอนาคตนะครับที่จะ มีการเพิ่มข้อมูลเข้ามาเราจะได้ไม่ต้องมาแก้ไขอีกนะครับ อ่าโอเคมันจะมีถึงชั้นปีที่สามนะ โอเค โดยที่ drop down list เนี่ยมันจะมีอยู่สามแบบนะครับ แบบที่หนึ่งจะเป็นแบบ span ก็คือแบบเป็นวงรีแบบนี้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของ ถ้าเป็นแบบ drop down list ธรรมดานะครับเข้าไปที่ตัวเลือกขั้นสูง รูปแบบการแสดงผลมาเลือกแบบลูกศรก็ได้ครับนี่จะเป็นแบบ drop down list ธรรมดา หรือถ้าเราไม่ต้องการให้มีลูกศรก็สามารถทำได้ก็คือข้อความล้วนนะครับแต่มันก็ยังเป็น drop down list นะ เห็นไหมแต่ต้องดับเบิลคลิกนะครับอันนี้ แต่แนะนำแหละใช้เป็นลูกศร ดีกว่า ผมมองว่ามัน ดูง่ายนะ โอเค อันนี้เตรียมชุดข้อมูล ของนักเรียนชั้นปีที่เรียบร้อยแล้วทีนี้มาเป็นของเพศนะครับทำเหมือนกัน ข้อมูล ไปอันนี้เสร็จสิ้นไป ทีนี้เรา ทำแบบนี้เลยนะครับเพิ่มกฎนะครับผม แต่ต้องมากดที่เซลล์นี้ก่อนนะแล้วกดเพิ่มกฎนะครับ ดี สี่ จนถึง D นะครับ โอเค ก็จะได้แค่สองค่า อันนี้ผมทำเป็นสแปนให้ดูแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นเพศชายเป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะฮะ แล้วเพศหญิงเป็นสีเขียวนะครับ อ่า ก็จะขึ้นแบบนี้นะฮะ อ่า โอเค ทีนี้การเลือกจำนวน ผมหาค่าโดยใช้ COUNTIF นะครับ โดยที่เลือกชั้นปี ซี สี่ จนถึง C โดยตอนแรกเราเลือกกฎเกณฑ์ของเขาเนี่ยครับ เราเลือกจากในตารางเนาะ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ต้องการเลือกในตารางแล้ว ผมต้องการเลือกใน drop down list มันจะได้ข้อมูลจะได้เปลี่ยนแปลงให้อัตโนมัติได้นะครับ อ่า ผมเลือกเป็น จี เก้า นะครับ ไป ทีนี้อะไรต่อเอ่ย ก็คือเพศเนาะ เพศนะครับ ดี สี่ จนถึง D กฎเกณฑ์อยู่ที่ เอช เก้า นะครับ ปึ๊บ อ่า ตอนนี้จะมองไม่เห็นนะครับ แม้แต่ถ้าเราใส่แบบนี้ก็ยังมองไม่เห็น เพราะเราใส่ข้อมูลไปบอกว่า เมื่อมีข้อมูล นักเรียนชั้นปีที่เนี่ย ให้ ให้ค้นหาจากในตารางนะครับ มีชั้นปีที่แล้วก็มีเพศด้วยถึงจะค้นหานะครับ อ่า ถ้าเป็นปีที่หนึ่งเพศชายตึ๊บ อ่า มีนะครับ หก อ่า เพศชายในชั้นปีที่หนึ่งมีจำนวนสี่คน เพศหญิงมีทั้งหมดจำนวนสองคนนะครับ สรุปแล้วชั้นปีที่หนึ่งมีจำนวนทั้งหมดหกคนถูกต้องนะครับ โอเค หรือถ้าปีที่สองล่ะ ปีที่สองเพศหญิงมีทั้งหมดแปดคน เพศชายมีทั้งหมดเจ็ดคน ถูกต้องไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ชั้นปีที่สองเพศชายมีทั้งหมดเจ็ดคน ปีที่สองเพศชาย โอเค จำนวนมีทั้งหมดเจ็ดคน ตรงตามที่เราทำสูตรไว้นะครับ อันนี้คือสูตรที่ทำให้เป็น dynamic นะฮะ แต่ทีเนี้ยมันมีจุดหนึ่งที่เราไม่สามารถหาได้ใช่ไหมครับ ถ้าเราอยากจะหาจำนวนนักเรียนทั้งหมดในชั้นปีนั้นล่ะ แล้วก็เป็นนักเรียนทั้งหมดในชั้นปี เอ่อ ทั้งหมดของตารางที่เราสร้างมาครับ เราสามารถทำได้ยังไง อ่า เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ผมจะขอตั้งหัวไว้คล้ายๆกันนะครับ drop down list ก็คล้ายๆกันนะ drop down list นะครับ เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน เพิ่มกฎเข้าไปนะครับ ทำเป็นแบบเลื่อนลงจากช่วงนะครับ เลือกเหมือนเดิมเลยฮะ เพราะเราจะมีการทำสูตรอีกแบบหนึ่งนะครับ เพศตะกี้เราเอาเป็นผู้ชายเป็นสีน้ำเงินนะ แล้วผู้หญิงเป็นสีเขียวนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมใส่เป็นลูกศรเหมือนกันแล้วกันนะ เพราะอันข้างบนลองสแปนให้ดูละ จริงๆก็ไม่ได้ต่างกันมากครับ อันนี้จะเป็นเต็มช่องมากกว่าเท่านั้นเอง โอเค ทีนี้ถ้าผมใส่สูตรเข้าไปบอกว่า ถ้าถ้าค่าของ จี สิบสาม มีค่าหรือไม่มีนะครับ ให้ count A จาก ซี สี่ ไปจนถึง C ก็คืออันนี้นับจำนวนทั้งหมดแล้วนะครับ แต่ถ้าในใน เอช สิบสาม เนี่ย มีค่าให้เขา if ออกมาเป็น <coughs> ซี สี่ จนถึง C และ หาค่าจาก เอช สิบสาม เออขอโทษครับ จี สิบสาม นะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ ใส่เป็น <coughs> ดี สี่ จนถึง D เอ้ยจนถึง D D นะครับ <coughs> โดยที่หาค่าจาก H นะครับ และในส่วนตะกี้ที่เราบอกไว้นะครับว่าให้นับค่าถ้าสมมุติ ด้านหน้าเป็นค่าว่างให้ตอบค่า ทั้งหมดออกมานะครับ ก็คือเขา if จาก ตัวนี้ ซี สี่ จนถึง C จาก เอฟ ห้า นะครับ อืมเดี๋ยวนะผมอาจจะใส่ตรงไหนผิด อืม อ๋อขอโทษ ผมไม่ได้ใส่ตัวนี้ไว้นะครับ ตรงนี้เป็น จี สิบสาม นะ ตัวไหนที่ผมทำผิดไป อ่า นี่ครับ ผมก็ว่าอยู่ มันเว้นวรรคมัน เอ้ย ไม่ใช่ วงเล็บมันหายไป ตัวหนึ่งนะ โอเค อันนี้คือจำนวน อ่า นักเรียนทั้งหมดในตารางนะครับ มีทั้งหมด สามสิบเก้า จริงไหมฮะ อ่า เรามาลอง Control Shift แล้วก็ใช้ลูกศรลงนะครับ มีทั้งหมดจำนวน สามสิบเก้า คนนะครับผม แล้วทีนี้ถ้าเป็นชั้นปีหนึ่งมีทั้งทั้งหมดเท่าไหร่ครับ มีทั้งหมดหกคน คนไหมครับ โอเค หกคน ปีสองมีสิบห้าคน ปีที่สามมีสิบแปดคน แต่ถ้า ไม่ใส่อะไรเลย ใน drop down list จะแสดงทั้งหมดจำนวน สามสิบเก้า คนนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้ครับ อ่า สมมุติใส่ ชั้นปีที่หนึ่ง นักเรียนชายกี่คน อ่า ก็สามารถหาได้เหมือนกันนะครับ นักเรียนหญิงกี่คน อ่า เหมือนกันไหม อ่า เรามาลองดูนะครับ โอเค ให้ค่าเหมือนกันเนาะ ก็หลักๆก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับสูตรวันนี้ที่ผมจะเอามานำเสนอก็มีเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ